สิขึ้นไปอยู่ห้วยอ่างปะโคดผู้แรกมื้อนี้ เอามานี่ก็พออัน ห้างบัวแดงนี่ เบิ่งก่อนว่ามันมีไข่หรือบ่ ห้างตัวเทิงนะห้างใหญ่ ห้างตัวนี้เสอะ โอ้เบาคือสิบ่ไข่ดอกตัวนี้ แต่ตัวนั้นห้างบักใหญ่หนึ่งสองห้าง สามห้างเลยอยู่เทิงผู้ จ้าเบิ่งดูมีบ่ไข่
ของจ้าอยู่กันนะ
บ่จ้าเบิ่งก่อนบ่โอ้ไข่ไข่ โอ้ไข่ลายเลยจะพันแล้วก็จวกเลย
โอ้มาละ
ตรงเอา
โอ้เก้าแล้วขออยากจะ อยากเอาห้องมันนี่ เจ้าคู่
โอ้ไข่แตกจากเลยบางใดคำบ่ใส่คู่ก่อนยังถอกใส่อันนี้ คู่ดอกห่างนะเสอะ มีบ่ไข่ลายอยู่บ่
เนี่ยเฮมาละ
เนี่ยลงหันมาลายๆหนึ่งได้แตกจากเลย
เอาอะไรเลย
ห้างห้างนะห้าง
ใครซื้อก็ได้หมด
อืมมีอยู่มีอยู่แต่บ่ลาย
เฮมาละ
จะพัดนังกระแตกอีกนะฮะแตกละ
อืม
คำบอกเอาขู่โต่งเอาเลย
อืมนั่นนี่เสิร์ชได้หมด ไข่ละตัวนี้ ไข่มันยังโบราณนะยามนี่ ฝนท่านตกบ่อะไรกะ พอดีให้แม่แตงโมเอาแม่มันไปใส่ต้มปลามื้อแรงว่าจะหน่อยไปนี่สิดูดปลา แต่เก่าแถวนี้แหละหมดแดงลายมีแต่ห้างใหญ่แต่เก่า เดี๋ยวนี้บ่เห็นละ
ที่นี่ก็ทำง่าย
คันห้างใหญ่นะมันไข่อยู่ ห้างสำคุนี่อยู่เทิงผู้เนาะ เอามันบ่ได้แล้วสูงโพด ห้างในเสือ มันห่างอะไรนี่นะ
เอ็ดพันไหมลองเบิ่งนู้
ห่างแล้วฮะไปต้องกับเก่าแล้ว เป็นหูแล้วเห็นบ่ฮะ
แม่มันยัง
ไปต่อนะเอามันบ่ได้ ห้างมันใหญ่ค่ะกะลีแต่ว่ามันอยู่สูงโพด เอามาฮอดด้านศาสตร์ ว่าสิไปห้วยหน่อยก่อนไปหาดูดป้าก่อนมานี่ ฮะมาเบิ่งบอลนี่ก่อนนะว่าอยากดูดแน่นี่ มันเป็นอ่างอยู่นี่
อันนี้คือน้ำตกนะ
อืม ดูดมองน้ำตกนี่ล่ะ
บ้านบ้านน้ำไหลก็
ดูดได้บ่นี่
บ้านน้ำไหลก็ทุ่มทุ่ม
นี่นี่นี่ เอออยู่นี่เลย นี่เราสิมาดูดอันนี้
เฮ้ย อยู่นี่เราคือน้ำตกนะสิ ที่ทำอี ค่ะดูเลยพอเอ้ย
เออดูดนี่แหละ นี่มาเอารถลงมาจอดนี่
มีน้ำบ่
มี
อืม
เห็นปลาผมได้
อ่างนี่บ่
เออ อยู่ แถวนี้เสือคือสิ บ่มีดอกเนาะ มีอยู่หาบ่หลายแถวนี้ เอารถมาจอดไว้นี่นะ นี่แล้วสิลงดูดอ่างนี่ อ่างมองสุดห้วย หน่อย บนน้ำต้นว่าอะไรกะ เอามาตั้งเครื่อง แต่เบิ่งแล้วคือสิมีปลาอยู่ดอกอยู่นี่นะ ตักน้ำมันใส่จักก่อน น้ำใส่งามเนาะบางนี่เนาะ ต่อเข้าหูมันนะ นางหมุกก็พากันไป หาเลาะเบิ่งกันนะพู ตักขึ้นไปใส่ เถื่อเขามันคำมันยังกันได้นอนนี่เลยมื้อแลง สายมันแตก อ่างแบบนี้ปกติแล้วแห้งไว หากอย่างแต่มันเป็น ถ้ำเป็นหยังเข้าไปอะแหละมันจะเอายาก แต่เบิ่งแล้วคือสิบ่เป็นถ้ำปานใดดอกอันนี้ เห็นปลาเห็นปลาดุกขึ้นเลย ตัวใหญ่อยู่ เห็นหดหัวมันมองได้นี่ นั่นนั่นน่ะ มันดนดุบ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 ขึ้นมา ลงลายเติบเลยนะ เห็นเติบเห็นปลาละ มองนี่คือสิแม่นปลาฟ้าบ่จากหัวมันดนดินลักษณะได้ดนดินแล้วมี น้ำผดขึ้นมา อีกประมาณห้านาทีสิบนาทีก็คือสิหมดแล้ว แห้งแล้ว
แห้ง
เตรียมลงเก็บเลยแล้ว
ยังมีแห้ง
โอ้ปลาขึ้นอยู่หันละ เริ่มแห้งแล้วโอ้ทางนั้นเริ่มเห็นปลาขึ้นแล้ว ว่ามันตื่นอยู่ เลิกเขามองนี่เลิกกว่ามู จะน้อยให้มันแห้งมองนี่ก่อนจะใหญ่ลงไปหา ไอ้ยังโมงนะอาบน้ำบ่ น้ำเริ่มจากวิทย์สายยางละ จะน้อยจะใหญ่ลงไปบ้างนะ ปลาน่ะจะเห็นโตมันแล้วบัดนี้ แต่มองนี่ ปลากังจะเห็นลายโตอยู่ปลากังออกมา ที่เรือปลาซิวเป็นแผ่นเลยปลาซิวนะ ลายปลาซิวเลย ขึ้นอยู่หันรีบเข้าในลายนี่มองในสงสัยเป็นถ้ำอยู่ในนี้นะ เป็นอันนั้นน้อยหนึ่งอยู่หันแนมเห็นอยู่ปลากะ ปลาฟ้าประจังอัน เออปลาดุกกันพี่ แซวๆอยู่นี่เลย เริ่มเห็นโตมันแล้วบัดนี้ ปลาดุกนะขึ้นฮะนะ หลายโตเลยเลย กับส่วนอยู่ใบตองนี่สังเกตเบิ่ง มันบ่มีทำให้สนปลาวางนี่มันเลยบ่หลายไปได้ ปลาดุกใหญ่นะซองโตนี่แนมเห็นรังมัน ปลา มาแม่ลาเก็บปลานี่ มันเอาอย่างอยู่คำบอยับจักลงไปหันจักหน่อยดูดอีกบัดหนึ่ง อืม แต่ว่ามันยับกับยากอยู่นี่
อ่างเลยอ่างนี้บ่
อ่างตัวนะอ่างอยู่นี่บ่มีปลาเลยมันลงไปผู้มด ลายอยู่ปลาดุกหันนะ เห็นโตมันละ ลอยเงยๆอยู่ ไปจักหน่อยเจ้าย่อตัวนะ ย่อซ้ายมันไปผู้คอยสิย่อจากลงมานี่ เอ้ยลามาย่อซ้ายก็ได้ แห้งเลย ปลาดุกเสอะฮะฮะเห็ดหนอดปลาโตมัน
เห็นก็มันน้ำได้น้ำนี่มันน้อยไปเลย
โอนถามไหมโอน ถามว่าติดเลย
ปลาซิวเนาะ
ต้นน้อยสิวน้อย
ปุ๊ปลาซิวเขาไปสนอยู่
มันไม่มีอันสนเนาะปลาอยู่
อืม ปกติแล้วน้องใหญ่สมีมันต้องหลายอันนี้บุบ่มีปลาปานใด
มันไม่มีบ่อนให้สน
แต่ว่ามีปลาดุกอยู่
จะเป็นเลิบหินเออ
นี่ปลามันขึ้นมาพี่ เด็กปลาดุกแหละนะ ไปหลางอม
อืม
งม น้ำยังเลิกอยู่ตอนนี้
น้ำยังโอนตันเลยโอน
ดังไฟไว้บัดนี้คำละ จำเอาปลาแล้วจังใหญ่บอล แบ่งเอาละ
แม่เอาอย่าแก้ มันบาดตีน
คนมันแข็งแห้ง
โอ้แห้งบ่อะนะ
คนมันแข็งแห้งเพิ่งเด้อ
เวนมาดังไฟก่อนเริ่มค่ำแล้วก็เริ่มลมเย็นๆแล้วบัดนี้ อืมดังไฟขึ้นมานะ
ไม่ต่อ
เมื่อยบ่แบกฟืนหายใจแห้งก็ดอก
อะติ เอาบ้านเดียว
ไปต้องหานะ ที่ชุบเจ้าเอาเห็ดใหม่ยังฮะเด้ หญ้านะมันติดไว้เบิดนะ
ทำไมนี่เนี่ยนี่เนี่ย
แค่ไปปลาก็บ่ได้บัดนี้ได้บ่หลาย ดังไฟติดละ
เดี๋ยว
เป็นฐานเลยเนาะจีบ่ปลานะ
อ๋อเอา เอาไปชิวนะชิวค่อยมาแดก
โอ้ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ได้อนี่ปลาดุก
มันพอแล้วแรง
อืมปลาดุกปลาเสื่อม
มกปิ้งมาเชิบเนี่ย
ปลากั้ง
ปิ้งมกมาเชิบแน่นะ
ไป จะหน่อยพากันใหญ่บ่ใหญ่ไปผู้
ถาม
ย้ายไป
ไปห้วยอ่างปรากฏพู้นแหละ อยู่อยู่แคบน้ำ เก็บเครื่องขึ้นมากับบัดนี้ค่ำละ เอาก็เก็บเครื่องเก็บของขึ้นมาแล้วบัดนี้จักนี่ก็เอาขึ้นมา สิได้ย้ายบอนแล้วบัดนี้ ไปอยู่ห้วยพู้นแหละห้วยใหญ่พู้น นอนนี่บ่ลาเลยไปอยู่ห้วย
อยู่อังปรากฏ
ไปอยู่อ่างปรากฏ
ถ้าอาบมา
จีปลากินก่อนบ่
มันขำเลย
ทำละไปดังไฟเห็ดกินอยู่พุ่นแล้วเนาะ ไฟนี่ก็ ดังติดแล้วก็ปลาไว้นี้เนาะ ถือไปนำบ่
จริง
ไปบัดนี้ย้ายบอนก่อน
เอ้ย
ได้มาฮอดที่พักบัดนี้โอ้ห้องเพลงบ่กา
ดี
<laughs> กาห้องเพลงก็เป็น
ไปไปโอน
มาแต่ไส
เดี๋ยวบึ้งบึ้ง
หาดังไฟก่อนบัดนี้ไปหาฟืนไป มาฮอดกะกลางบ่อนอยู่บ่อนเซาไว้นะ แล้วก็แม่แตงโมดังไฟจะหน่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อิหยังปลานะเฮ็ดอะไรกินให้
แกงเค้กชมเด้ใครมาชมมันดิ
เออแกงใส่บดแดงอะเนาะ
แกงกุ้งแดงดิ
มาฮอดแล้วจากนอนแล้วบ่นี่นะ
ยังมันหนาว
<laughs>
มาพิงไพ่
นอน นอนท่า
อืมถ้าจักหน่อยเฮ็ดกิน ให้แม่แตงโมแกงปลาแล้วก็ ปิ้งนำบ่
อืมปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุกนำ สิพากันต้มมาม่าบ่
ต้มยำยำต้มยำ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 
โอ้หม้อนี่ยันป้งกับบ่ได้ไฟแห้งปานนี้มันร้อนเด้นะจับกับบ่ได้ง่วงมันนะ
เอาไหม
ต้องเอาไม้ใหญ่ๆงัดขึ้น
เอาไม้สองอัน ยำ
ลวกหมี่กินก่อนบ่ หิวข้าวแห้งเพิ่นว่าลวกหมี่กินก่อน เฮ็ดกินนำบ่ทัน ทางแม่แตงโมก็สิต้มปลาแกงปลา
แล้วก็เฮ็ดหวาน เฮ็ดหวานอีก อิ่ม
จะกินหวานนี่ว่ามื้อแลงนะ อืม ถือหวานถือเครื่องมาเฮ็ดต้มหวานกินพร้อม
กินแรงว่าแม่กินมื้อเช้า
กินไม่แรงเอา
แรงไม่เห็นหุ้งเลยโหมามันเช้าตื่นมันเช้าแล้วก็เฮ็ด
ปิ้งปลา ปิ้งกินแลง
นี่เอาว่าปลาเล็กไก่
อืมปิ้งแน่บ่บ่ซอเก็ต
อ่ะ อ้าวเสียไป
สองสองโตนะโตใหญ่นะปิ้งให้แน่
เออมาอมโพนกันเลย
อืมบ่ซอเก็ตทาเกลืออะไรกับปิ้งเลย สลาวเกลือปิ้งรส จะกินอยู่ปลาเนี่ย ลาเอ้ย อิ่มแล้วบ่ ไปลงหากินข้าวไป
เด็กกี่มอยแต่เล่นอยู่
ไปพากันลงหากินข้าว
มือแรงค่อยฟันอยู่โลด
ตัวนี้เห็ดกินแล้วแหละ
เห็นแล้วโอนเลย
แกงปลาซิวใส่หมดแดง
ไปอยู่กันนะ
เอาใหม่ผิน
มันแห้ง
เก่งลี
เบิ่งเจ้าเยี่ยมนะมีเลย โอ้ยเบิ่งเจ้า
ปิ่งปลาเนี่ยสุกแหละ
เราได้สูดได้
เอา
โชยมาก
มาละเอ้ย ลงมามันหน่อย กินข้าว
ที่เลยโชยเจออันนี้น้ำไม่มาย้ำ เจอเป็นปาน เจอผามันบ่
ไปร่างกราฟ มาจากว่า
โอเค
บ้าง
อืมกินตอนนอน
นี่นะอันนี้
อยากรับละ
รายละเอียดแล้วก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันโทรศัพท์
แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่กล้า <laughs> โอ้ยปิ่งปลากด
ปรากฏบ่ล่ะนั่นมันปลาดุก
อืม
คือลีนะโอน
โอ้ย
คือ
คนละง่าย
อืมค่อยแล้ว
หัวโคตรอ่ะ
เอออืม หวานหน้าเถอะมดแต่มาหุงแล้วเนาะ มันน่าไกลมดพอ มดแลคือหมาเลย มาเลยสิล่ะ ค่อย
ต้องกินละ
มาป่าก็ได้กินแนวแซ่บๆล่ะ
อยู่เหินไปจำเจ้ามึง
จำแจวหัวมือบ่
แกงให้เค็ม
ถ้าเจมจำได้
พร้อมมาแกง
แดงเจอ กด แบบ นึ่งจะปรากฏใช่ปะไข่มาชมนี่กันมันได้หลาย
ข้างเยอะ เฮ็ดเค็มนะแกงเพื่อข้าวเป็ด
อืม นะครับ
เพื่อปลาดุกเนาะ
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้ว เอา ข้าวให้ม้ามาเนี่ย ชุมใหญ่นะกินละกินไหวชุมใหญ่ หาพักผ่อนก่อน ไฟนี่ก็ดังวันนี้ มาก็นอนแค่นี้แหละ
ลาบบอกกันหัวมันนะลาบกันเป็นนัว
ละเมอแบบนี้ตายแล้วคอย
ลาบต้นตัวตีนกัน
กินไปทางแม่จะพูด เราละเมอเดี๋ยวนี้รถโอด ละเมอได้ซะ
เห็นยัง
อีโอละเมอซกท้องหมู